อยู่โลเล็กๆอยู่พอพอพอไผบ่ไผจับ
เนี่ยขนมนั่นก็แม่นได้น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาหน่อยเอาหน่อย ชื่อของอยู่ไผบ่
อืม
ปากกา ถาม <laughs> ฟังชื่อ
เออโอเคล่ะโอเค เป็นอะไรคือไห้
เป็นยาง กินนม
ฮะ
กินที่
บ่ เป็นอะไรคือไห้
ยักยางนี่แล้วลูกมันยาง อยากลงยืนก็มันยืน มอได้ เพื่อไว้ชื่อ
อยากย่างแต่ย่างบ่ได้
บ่ได้
ให้บาดนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ใส่ตู้เนาะ
หาย ใจเลย
เฮ็ดได้ซะเนาะมันสังขารของคนเฮามันไปตามกาลเวลาพี่น้องเอ้ย ตัวนี้จักสิว่าจังไดตัวนี้ โดยโดย กราบทักทายสบายดีเด้อกราบสบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คน ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่จิตอุทุมพรคือเก่า มื้อนี้วันนี้เนาะทางบ่จิตเอง อ่าได้มาหาทางครอบครัวของอ่ายายตองพี่น้องเอ้ยก็คือแม่เฒ่าตองเนาะ ชื่อเราเนาะอ่าหรือว่าทางชาวบ้านมักเอิ้นเราว่าแม่เฒ่าสิงแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็พอดีว่ามื้อนี้เนาะทางบ่จิตเองก็มาแจ้งข่าวดีเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของอ่ามาให้กับทางกับแม่เพิ่น ก็พอดีว่ามีทางอาณาผู้รักผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยทางสหรัฐอเมริกาพุ่นแหละเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนาม อ่าเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่จิตเองนี่เป็นสะพานบุญให้ซื้อเครื่องของมาหลายอย่างอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ อ่าแล้วก็มีข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามาบอกกับทาง อ่าตูเมเพิ่น อ่าเดี๋ยวสิไปเว้าสู่เพิ่นฟังว่าสิแม่นเรื่องอีหยังเพิ่นสิดีใจส่ำใดเนาะ อยู่ที่บ้านปะไดเนาะอยู่ที่บ้าน อ่านาสามีนาเพิ่นเอง แต่ว่าสามีนาเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ ว่า เพิ่นเป็นไข้ปกติก็อยากมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยากมาอยู่แต่ว่าบ่คิดว่า บ่มาก็อย่าเป็นไข้ว่าเป็นไข้บ่มาก็อย่าพักผ่อนอยู่เฮือน ก็เลยมาบ่จิตเองก็ ซื้อ อ่าของกินอ่ามากินน้ำพี่ละน้ำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพี่ละมากินข้าวเที่ยงอยู่พี่มานี่ น้องสาวหล่าแล่นมาเห็นรถแล้วจื้อรถพี่น้องเอ้ยแล่นเอาของไปแล้วเนาะ อ่าซื้อกระต้มขนมมาฝากกันนะทั้งน้องเพิ่นแล้วก็คงอยู่คงกินนั่นแหละมาให้กับพ่ออ่าพ่อแม่ทั้งนี้ อ่าให้น้องสาวไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปซะเดี๋ยวเฮาเองสิ อ่าพา เอฟ ซี ขึ้นไปถามไทยเบิ่งเพราะว่าคือทั้งสแม่เพิ่นนี่ก็ ถือว่าสู้เนาะอ่าสู้ชีวิตพอสมควร อ่า อยู่กันสองแม่ลูกเนาะมีแต่ผู้หญิง อ่าลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เคยได้รับความช่วยเหลือ อ่าจากทางใด อ่ามื้อนี้วันนี้ก็ถือว่าบุญวาสนาเรามี อ่าที่ว่าทาง อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นเนาะ บ่จิตเองก็ อ่าซึ้งใจและก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆเด้อเนาะอ่าที่ว่ามอบหมายงานนี้ให้บ่จิตเองดำเนินการ จังใดก็ขอให้บุญค้ำนำสู่ อ่าสุขกายสบายใจคิดสิ่งใดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อแม่เด้อเนาะอาสาธุสาธุ ไป่ะซะพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย ฮะมาเบิ่งก่อนว่าบ่จิตเอาของ อ่าหยังแน่มาอ่าให้มื้อนี้ เร็วกันบ่เนาะจึงเอาไปให้เพิ่นเนาะ <laughs> เอาตัวมันอ่า เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย เฮ้ยล่ะได้มานี่ดู มานี่ น้องสาวล่ะมานี่ เออ เนาะ เออ คุณกินข้าวได้ อ่าสบายดี
สบายดี
เอออาคนคงขึ้นช่วยอ้ายหน่อยเด้อ นี่นี่นี่มามาขึ้นมาอ่ามาเบิ่งมาเบิ่งไปไปข้างนั้นไปไปข้างนั้นเออเออเออไปข้างนั้นข้างนั้นเอ้ย อืม ฮึบ เออ <laughs> นุ่งนุ่งเสื้อเด้อนุ่งเสื้อเด้อเนาะ <laughs> คนเฒ่าพี่น้องเอ้ยเปื่อยเลยเนาะมันเพิ่นฮ้อนได้ซะว่าขออนุญาตนำ เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่าพี่น้องเอ้ยเอาละถือก่อนถือเด้อ ใส่ถุงนี่ อึบอ่าใส่ถุง ใส่ถุงเด้อ ฮึบอ่าอ่า ได้ป่ะถือได้ป่ะ หนักเลยนี่เนาะ อ่า ฮึบ หนักเลยพี่น้องอืมเด้อ อึบ อ่าไปนี่ก่อนเนาะ ฮึบ นี่เป็นสิ้นหมูพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนาะ สามโล อ่าเป็นสิ้นหมู มาละยังอยู่เด้อ มาเอานี่ อืม อืม ฮะ สิ้นหมูน้ำแน่เนาะ อึบไป ได้บ่บ่ได้ได้นี่นักเป็นเจ้านัก ไปขึ้นไปให้เราสิเทิงเพื่อนผู้ เอาละ <laughs> ยังหากเอาบันไดลงบ่ ก็ต้องบันไดส่งบันไดเลยนี่ คือเอาขึ้นนะแม่คือเอาลงคือขึ้น บ่แจ้งคนเฒ่าตกบ่ เออ เออ ขึ้นได้บ่ฮะ ขึ้นได้บ่ นุ่งเสื้อแล้วบ่ตัว เอ้ยเปื่อยเลยนี่ ไปละขึ้นเทิงก่อนขึ้นเทิงแล้ว ฮึบอะไรอ่ะได้บ่ ไข่เด้อนักเด้อได้บ่ ฮึบฮึบอ่า หนักหนักพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้อ เนาะ ถือว่าอยู่วัดอยู่ว่าพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อืมนุ่งเสื้อนุ่งเสื้อเนาะอืม โอเคละโอเคอ่าอ่าลงเลยก็ได้ลงดินน้ำทพอทำไมผม อ่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วอืม เออเธอ แม่เด้อสบายดีเด้อสบายดีสบายดี
สบายดี
เออ มาได้บ่ทางอันน่ะแม่ใหญ่ฮะ
เชื่อแล้วมัน
ไปละเอามาพี่ไป เอามาพี่ไปอันน่ะเสือน่ะไป เอามาพี่เด้อ อ่าสามีนาบ่มานำเนาะ
เออ
ให้ทั้ง
ไปใช้เพิ่นไปมา
บ่สบายเป็นไข้
เออ
อืม
อยู่ไปนำเนาะก็เรียกว่าไผเขาเปิดไปเก้าไรแล้วไปจือเลย
<laughs> บ่จื้อ
ไปจือเขาอยู่โลเลยเลยอยู่พอพอพอไผบ่ไผจับ
เนี่ยขนมนั่นก็แม่นได้น้องมาเด้อ
อืม
มาเด้อมาเด้อ
เอาเอา ไปจือเขาอยู่ไผบ่
อืม
ไปเก้า ถาม <laughs> ฟังชื่อ
เออโอเคล่ะโอเค ขนมก็มีเด้ออยู่หั่นเด้อกินแล้วบ่ เออยังติ เออเอาโอเคสัน นั่นแหละพี่น้องเอ้ย จับกล้องได้อยู่บ่ บ่ได้ จับสิจับได้บ่ อ่ามาเบิ่งเบิ่งจะให้น้องเพิ่นจับกล้องให้ก่อน เห็นอ้ายเด้อให้เห็นอ้ายสิได้เนาะเห็นอยู่บ่ โอเคเนาะ ให้ทั้ง <laughs> อ่าสาวเพชรน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอืม เด้อ สบายดี
จับจับ
สบายดีเนาะ โอ
เออ้ เออ
ตั้งน้ำใส่ก็
พูดละ ช่างพูดละ
อื
ชงงาพูดละ
ม เห็นอยู่บ่ล่ะ โอเคเนาะ อันนี้จะเป็นยังไงก็ตามแต่เนาะให้น้องเพิ่นจับกล้องให้พี่น้องเอ้ยจักสิผ่านบ่ผ่านแล้ว
เออ
พอดีว่ามีทางอ่าผู้ใหญ่เด้ออ่าอยู่ทางสหรัฐพุ่นแหละ อ่าสหรัฐอเมริกาเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทั้งลูกเองนี่แหละซื้อเครื่องซื้อของให้ เป็นเครื่องของอยู่ในห้างของลูกเองเลย อืม กินข้าวกับหยังก็
เนาะ
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวไม่ใช่
แกงอะไร
กินบอน
กิน แกงบอน
แกงบอน เอฟ ซี จักบ่พี่น้องเอ้ยเป็นได้บอน เอามาแต่ใช้บอน
เขาเอาทองยางเจ้าบ้านเขาจะเกลือโมน
โอ
อยู่จัก้บ้า
เอาเอาเอาบอนเกลือหมูนั่นพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
แบบว่าใบมันแบบคือใบเผือกนี่เด้
กิน เออ เออเออนะเออมาละกันนั้นละ
แม่นบ่ อ่า ใบคือแม่นบ่เผือกเผือกกับเผือกเนาะ
เออ
อืม
คือพวกนั่นละบ้านอืมกันนั่นละ
คือเผือกเนาะ เอฟ ซี เคยกินบ่บ่จิตเคยกินได้เนาะ
กินคือหันเอากิน
เฮาเฮาเอามาแล้วก็เฮาก็ซอยออกเนาะ
เออเออถ้าอาเขาตบ
แซ่บอยู่บ่
อ่า
แกงแค่หยัง
แซ่บบ่คุณว่า
เดี๋ยวไว้
แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่
อืม
เออ
แกงแค่หยัง
แกงทั้งคืนว่า ใส่ใส่กระปู
มีแต่บอล อืมกระปู
ใส่ต่างๆ
เนาะ เออพี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่เนาะ มื้อนี้ใช้คันน่ะยังคันอยู่บ่
ยังคันบ่ยังคันบ่คันอยู่
ไม่ได้นอน
คันไปเบิดเพิ่นว่าไดเนาะ
คืนก็ไม่นอนกลางเว้นก็เอากันอยู่
กลางคืนก็ไปนอน
อืม
เด็กดังเก่านี่จนมัดนี่
เออ
จะเอาเลือด
จนออกเลือดเนาะน่ะเนาะ
เลือดจะปาด นี่หักละอีกผมผมไหนว่านี่หักเลือด
อืม
เก่า
จาก
อืม อันนี้เป็นยาทาเด้อพี่น้องเด้อยาทาคันเนาะ มันคันนะชื่อยาทามาให้แต่ว่ายากินบ่กล้าซื้อมายันแบบว่า
มัน
เฮาซื้อมาให้แล้วยันคนเฮา มันภูมิต้านทานมันบ่คือกัน
มัน
ยันกินแล้วแพ้โอ้ยบ่อยากบ่กล้าปานใด
มาว่าเออ
อ่านี่เด้ แต่อันนี้เป็นยาทาภายนอกบ่เป็นหยังนี่
เออ
อ่าลองลองบีบบีบทาให้เราเบิ่งดู แก้คันนี่ บีบเอ่อทาเบิ่งดูอ่ะ
ต้องขาด ขาดคน
เออมือเฮาจังซี่ก็ได้อืม
เบื่อว่ะ
บ่เบื่อบ่เบื่อบ่เบื่อดอก
เออ
อ่าแต่ว่าเออซั่นแหละ แต่ว่า เวลาเฮาสิจับอาหารการกินเฮาก็
ล่างเนาะ
เฮาก็ล้างแล้วบ่เออ
มาละอีก
เมื่อยบ่ล่ะ เมื่อยบ่
อืม
เออเมื่อยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งจะเบิ่งไหม อ่ามามาสมาอ่าขออนุญาตนำน่ะไปละลงมาดีน้ำเถอะพ่อเถอะแม่แล้วไปเข็ดคัดแขนพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ อืม คัดแขนเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอานี่ก็ได้ขากล้องของบ่จิตเนาะอืม เอานี่ก็ได้ซั่นอ่าตั้งกล้องไว้รถเนาะเออ ว้าวซีรถพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมอ่าพอละได้ละ
เออ
เย็นอยู่บ่เย็นบ่มันเป็นอากาศ
เย็นบ่
เย็นเย็นอ่าเย็นเย็นมันคันเด้
อืม
อ่าลองทาเบิ่งคันว่ามันเช้ากะ
เออ
เดี๋ยวสิว่ากันอีกเทื่อสิซื้อมาฝากมาตอนอีกเนาะ
หมด
เฮ้ย แม่นแม่น ก็เป็นอันนี้เป็นขนมบะจิตชื่อเองไงนี่ ไม่มาให้ทางทแม่กินเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เป็นพวกนี้มีอันน่ะ ของ ยาดีเนาะยาดีคัน เอามาให้เราแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่งว่า อ่าสิเป็นหยังนั้นอีกพร้อม ฮ้อนบ่นอนกลางคืนน่ะ
ฮะ
ฮ้อนบ่
ฮ้อนบ่
ฮ้อนหลาย
โอ้ยมาจะเก่าลูกเก่าลูกฮ้อน
เออเสื้อมีจักตัวเสื้อนี่
เดียวนี้แล้ว
ตัวเดียวนี้ เอาบ่สิเอาให้นี่
เอาลูกทานก็เอา
เออบริทานแล้วเอาให้นี่
อันนี้เชือกจะให้ละให้เราลงยายจะนม
เอ อ พอดีบ่นี่น่าจะพอดีบ่
ดีแล้ว
เสื้อมากระแลงนี่นี่
เออพอดีแล้ว
เนาะ พอดีเลย นี่พี่น้องเอ้ย เสื้อมากระแลง เอาพอแม่ มักอยู่บ่
เออ
มัก
มา
ซับสีเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเนาะ อ่าซับสี
อย่ามา
เออมาแต่บุญบ่อ่ะ
เอออยาก
สองโต สองโตนี่
ลูกให้ไปเยอะว่าลูก
บ่ได้คิดเงินน้ำหอมแน่เนาะ
เออ
หลายไปไหนลูก
ยัง
เออ
ว่าลูกชายให้อะไรให้เรา
เอ อเจ้าสิชื่อเท่าไรเจ้าเจ้าสิให้เขาเท่าไรนี่ ให้เจ้าละล่าให้เจ้าละล่า
เราเอาให้เงินมา
ให้ละล่าเด้อ เออ โอ้ยว่าหยอกละให้ลองเลย
เออ เอาไงก็ได้
อันนี้ได้จักอยู่บ่นี่ สิ้น เนาะเป็นสิ้นแต้มพี่น้องเลยสี่พื้นเนาะ แต่ว่าซื้อของมาให้แล้ว
ยัง
อ่าซื้อของมาให้แล้วเนาะ
แนวมาแล้ว
เออนี่ดิพี่น้องเลยเนาะ
เอ้ย
นี่ดิเนาะ
เนาะ ตัวติดกันละ
อ่านี่ดิ
ฮะ
โอ
ไว้เรา
้
ว่าตักติดกันละ
อ่า
เด็กก็คือบ้า
อ่า อ่าตั้งแต่พอเพิ่นเนาะ เอาแม่เอ้ย
แล้ว
เออ มาแต่ไสก็บ่
บุญ บุญง้อย
บุญไผ่บ่
บุญใหญ่และบุญประจำปี
บุญประจำปีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อ่าอันนี้จะเป็นในเรื่อง อ่าสิ้นเนาะ สิ้น
อย่าแปลงไหนบ่
อ่าอย่าดีคัน
ค่ะ
อ๋อแม่เขาแม่เขาโอ้ทางนั้นแม่เขา ยัง
อ่านี่เด้อ่าสิ้นแต้มมีซีแล้วเนาะ นี่เด้
ให้
อยากอยู่บ่ตัวนี้ นี่แม่เอ้ย
อืม ให้
ไข่
ใคร
นี่ใครนี่
เออ
มันบ่มีเงินเอาลูกว่า
เงินบ่มีเงินเอา
บ่มีเงินเอา บ่มีเงินเอาเปิดแจก
เออ
ช่วย
ผู้ใหญ่เพิ่นพุ่น
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้
ผู้ใหญ่เพิ่นให้
เออให้ บ่มี
เออ
ช่วยบุญให้เพิ่นแน่ให้ลูกหลานมีบุญมีนั้น
อืม
อยู่ดีมีแห้งแหละเจ้าเฒ่าแล้วเนาะ
ถือว่าไข่ไข่สามเตะเด้อแม่เด้อ สิเฮ็ดได้กินนี่
จักมันเลย
ทอดบ่หรือต้ม
ต้ม หรือทอดต้มเอา
ทอดจัง
ต้มเอาว่าต้ม
ทอดต้ม
ทอด
เอา
ด่านบนกลางลงติด
นะ
นี่เราดักตอนนี้หัวจะติดกัน
เลย
อันนี้เด้อจ้ะอันนี้เด้อจ้ะมีไข่ได้สิกินอยู่บ่อันนี้เนาะ
เออ
นี่
เออ
นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
สิ้นหมู
สิโม
เออสิ้นหมูสิ้นหมู
เออ
อันนี้อยู่ห้านบ่จิตเองเนาะ อันนี้สิ้นหมูจิตได้กินนี่ฮะ
ได้กิน
ปิ้งเอา
เออ
ปิ้งแล้วเคยปิ้งแล้ว
มันฮ้อนเด้อแล้วแล้วเฮาออกจากถุงเด้อ
แกง แกงต้มก็ต้ม
มันฮ้อนมันจากอัพเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อันนี้โอเคโอเคพอโอเคโอเค
เอา
โอเคพอโอเค
เมาเลย
ขออนุญาตบัตรคำนำเป็นลายพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอ่าทางสะพอเราเนาะ อ่ามาแต่บุญเหมือนกันเบิ่งเด้อพอเด้อระวังเด้อเนาะ
ผักแน่เนาะ
บ่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเออบ่เฒ่าบ่เฒ่าใหญ่ อืมขอขอโทษน้ำหลายๆเราเรากินเหล้าเรากินเบียร์ได้แบบว่ามาแต่งานบุญ เมาเล็กๆน้อยๆแหละ สิ้นหมูสิกินได้ไหน มักปิ้งหรือมามักแกง เออ เป็นขนมพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านี่เด้ ได้กินได้อยู่บ่
ปิ้งมา ก่อนมองชื่อมองให้กินมันเรากินก่อนนะเราให้แล้ว
มีคนมีตนให้เรากินตอน
บ้านนี่น้อยเนี่ยคืออันเขาให้เราอัน
เจ้าบ่ได้ค่อยซื้อกินบ่
เออกินมีเงินซื้อกินม้วนมีเงินไหน
แต่ว่าบ่ค่อยได้ซื้อกิน
เรา ตอนจบได้กินอะไรก็ยังยืนให้อันมาเขา ป้า
อืม
จบรสชาตินะ
แบบว่าผู้ใดผู้ใดดูตนนะคือเขาเจ้ายืนให้ดิ
เออ
อ่าสุเจ้าลองลองปั่นกันกินลองเบิ่งดู แซ่บอยู่บ่สิได้อยู่บ่มีตู้
กินลูก
เดี๋ยวมาสิให้ไหม มันมอนสบายสบาย อ่ะตู้ ลองลองกินเบิ่งดู
กินได้กินเราแค่นี้ได้
อ่าแค่นบ่เบิ่งเนื้อน้ำเลย แซ่บอยู่บ่ อยู่นำกันสองคนงอมๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม งาม
ใช่ไหม
ต้องต้องเท่านั่นแหละ
เออ ใครดอกคนเฒ่ากินบ่เปลืองคือเด็กน้อย เนาะเด็กน้อยนี่
โจร
เขากินตลอดได้เด็กน้อยนะ
ไม่มันต้อง ตลอดนี่
แซ่บอยู่ว่าอ่อนแขวบ่
นะ
อ่อนแขวเนาะ
ก็สั่งจังหวะ งกแล้วอ่อนแค่ว่าแค่แค่ว่า แข็งบ่
เออ
แข็งแล้ว
บ่แข็งดอกมันนิ่ม
อืม
เป็นยูโรกับแม่นบ่
อืม
ชิวริสวินเนาะแม่นบ่พี่น้อง เนาะมีขนมสองอันแล้วก็เบิ่ง อันนี้เป็นแป้งนัว เนาะแป้งนัวบ่จิก็ซื้อมาให้แป้งนัวเบิดแล้วแป้งนัวน่ะ อ่าปาไว้เนาะคันมัน นั่นก็ได้ เป็นเกลือเนาะ อ่าเกลือก็ซื้อมาให้ ปลาแดก อ่าปลาแดกก็ซื้อมาให้ นี่คือเป็นทางอ่า ถ้าแม่เพิ่นแหละเป็นผู้รักผู้ใหญ่เนาะอ่าเป็นผู้รักผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่า โอ้อันนี้เป็นของบ่จิตเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่นว่าหยังก็บีบ่ บีบีหยัง เวลาเขาใส่เจียวดิ อ่าลาบซีนเออ
เออ
<laughs> ลืมลืมชื่อชื่อเดี๋ยวลืมออกอืม
พูด เจ้า
เป็นยาสีฟัน ยาสีฟันนี่ได้สินั่นอยู่บ่
สีแขว
เออยาสีเขียว อ่าบ่ได้เคยซื้อตัวใหญ่บ่
ก็ชื่อแหละนี่แหละนี่แหละอยากจะพันไป
มีบ่
นี่แหละที่ชีเอา
เฮ้ย
ไข่นี่แหละไข่
เจ้านะ เอ้าเฮ็ดได้นะ
ที่แค่มันยำยำอะไรที่
เอาแปลงบ่ได้มีบ่ เอ้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้แบบคือยำ
ยำหลักๆจะหับชีแขว
ยำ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 เป็นท่านี่
เออ
ยำยำแล้วเฮ็ดซี่บ่บัดนี้
อืม แล้วก็ เอาน้ำ ชีแขวแล้วก็มันอันนี้คือมียาสีฟัน
เอาหน้าขี้เถ้านะนะพี่น้องเอ้ย
นี่ เออขี้เถ้านี่แหละ
เออ
อืม
มีตู้คือกันบ่นี่
คือกันเราไปดู เราไปยำก็เอาน้ำมาซื้อไข่
โอ้ยเนาะเอาเอาสาวอันนี้ สองอันพอได้นี่
ขอบใจเด้อขอบใจหลายเออขอบใจ
อ่าสองอันเลย ปันกันคนละอันนี่แปลงสีพันนี่เด้อแปลงสีพันนี่เออ
ขอบใจ นะ
โอ้ เนาะ โอ้ตัวสิได้พี่น้องเนาะ เฮาบ่เห็นครอบครัว ครอบครัวคนอื่นเขาใช้ชีวิตแบบใดแล้วเฮาบ่จักจนเท่าเฮามาถามเฮาจึงรู้
มา มาเรื่อยๆมากเลย
ลำบากบ่ เออ เมื่อยบ่แม่ กินบ่นี่
ไม่ยัง
แม่นยังอีกว่าซั่นเนาะ
อืม กับปลา
กับปลานี่ปลากระป๋องนี่
ปลากระป๋อง
มีแต่แนวกินว่าซั่นได
แม่กิน เนี่ยแหละคนเฒ่า
สิกินเบิดอยู่บ่นี่ฮะ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอโทษขออภัยนำหลายๆ
เออเออเออ
เป็นขนมอันนี้บ่จิตชื่อให้ขี้เด้งอันนี้เด้อ
เออ
อ่าส่วนที่เหลือนี่เป็นของทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิด
เออ เออ
อ่าอันนี้เป็นขนมบ่จิตซื้อมาเนาะ
เออ
อ่าซื้อมาให้เด้อไปตู้เด้อเก็บไว้ระวังมุดเด้อนี่เด้อ
อืม
ชุบเรียบร้อยแล้ว
แล้วแกะบุญ
ดีใจบ่ ฮะ
เออ
ดีใจเนาะ ทางแม่ใหญ่เพิ่น
ยามดีแม่ไม่ได้ยินแม่หูหนวกเลย
มีหูหนวก เด้อมื้อนี้นะเฮาบ่ได้ว่ามีอ่า อ่าแต่เรื่องเดียวมื้อนี้นะเด้อ
อืม
พอดีว่าทาง ผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นจะเจาะน้ำให้
ที่เจาะใช้น้องมีหับจุดทางเฮือน
ฮะบ่มีเดินบ่
ไม่ไม่มีหอมหอมนี่จะได้วะ
อ๋อเดี๋ยวจึงลงไปเบิ่งซะพี่น้องเอ้ยแล้วก่อนเนาะ
อืม
อ่าแล้วเฮาจึงลงไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าแล้วจะไปเบิ่งนำกัน
อืม
ว่าสิเป็นจังไดเนาะ
อืม
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นน่าจะ
อยากได้แล้วน้ำอยากได้แล้วอยากได้แล้วน้ำ
ฮะ อยากได้
อยากได้แล้วน้ำ เมื่อตัก
มือตั้งเลย
คนหนักไม่ตักแล้ว
เออ
จะบนนี้เดินเหรอ
ลูกยืนมาเป็นยืน นักอันนี้นี่นักอันนี้
เจ็บ หนักโคก
อีกอีกอีกยืนไม่เป็นยืน
นักก้นเนาะก้นจะจ่อยหนึ่งก็ยังว่านักบ่นี่
บ่แบบไหน
เอออีกคืนอีกอีกลูกอีกนี่
แบบไหน
ลูกได้เม็ดหนึ่งนี่
ไปไป
ย่างบ่ได้
บ่
มีแต่เฮ็ดเชี่ยวบ่
อืม
เชี่ยวบ่
อืม พูดไปนะคนพูด
บ่ลงตารางเนี่ยเจ้าไปลงบ่
เลยลง เขาบอกจะนอนลมแห้งเลยเคยที่ลมปะแล้วล่ะ
วันนี้ เจ้าสองคนจมขึ้น
จมแล้วหังประขึ้น
ยังบ่ลุก
อื
มันเป็น
ม
เจ็บ
ทาง
จักว่าดีลีก็ว่าจักว่าจี
โอ้ โหนั่นเลยแบบนี้ได้
อืม
ทำแบบนี้เลย
เอาโอเคฉัน
อ่า
มิโต ดีใจอยู่บ่ผู้ใหญ่เพิ่นสิทางน้ำให้
มันเงินจำ
ดีใจเยอะ
ดีใจอยู่ ดีใจแล้ว
ดีใจบ่
อืม
เออ ดีใจแหละเกิดมาบ่เคยพ้อ
อืม ค่อยพอ ค่อยพอค่อยได้เพื่อ
อืม ของนี่ก็เพิ่นซื้อมาให้
อืม
บ่ได้คืนเงินคืนคำหรอกเด้อกิน กินรสอยากกินหยังกินรสเนาะ
เจ้า
ไข่ปลากระป๋องนี่เนาะ เพิ่นซื้อให้นี่
เจ้าเจ้า
เออ ใจแม่
ให้
ดีใจบ่
ดีใจ จะให้น้ำกินใส่ใส่ห้องเลยเลยล่ะ
หายังน่ะ
ไปให้น้ำให้กินให้ละ
บ่บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออห้องเลยเลยไปมีกระติกกระตักห้องเลยเลยแล้วใช่ใช่
กระตุกกระติกก็บ่ได้มีบ่
ใช่น้ำทั้งหมดเลยเลยเลยล่ะใช่ใช่
เออกระตุก
ผมทำไปทำอยู่
กระตุกน้ำก็บ่มี
อืม
เนาะ
อืมแค่คนเขาก็ เขาไม่ชัวร์ไป
มีคนขึ้นเฮือนอยู่บ่จ๊ะมีแขกคน
พอแล้วยำอุ่นยำเชนเด้ขึ้นแล้วยำอุ่นยำเชนเด้ยำประเด็นบุญ
อยากย่างไปตามไม่ก็ บอกเป็นลูก
อืม
ให้โตเลยใช่ให้
ให้อีกแล้วยาย
บ่เป็นอย่างไร
ให้แล้วยาย
ให้อีหยังน่ะ
ให้ให้ไปเป็นยาก ให้ชาติเราไปเป็นยาก เจ็บเขานี่
เอออย่าหรอกอย่าหรอก
อย่า
เอออย่าหรอกอย่าหรอก
อย่าอย่าอย่า
บ่ให้เราให้แล้ว
อย่าอย่า
เป็นอะไรคือให้
เป็นยาก กินลงไปเป็นที่
ฮะ บ่
สุดเป็นนี้
เป็นอะไรคือให้
อยากอย่างนี้แล้วลูกเป็นอย่าง อยากลุกยืนก็เป็นยืน
ให้ชาติเอง
หมอได้ เพื่อไว้ชื่อ
อยากย่างแต่ย่างบ่ได้
บ่ได้
เออ
ให้บาดนี่พี่น้องเอ้ย
ให้
เฮ็ดได้ซะตู้เนาะ
ให้ ใจดิ
เฮ็ดได้ซะเนาะมันสังขารของคนเฮามันไปตามกาลเวลาพี่น้องเอ้ย ตัวนี้จักสิว่าจังไดตัวนี้ก็ได้เนาะ บ่จิตเองก็ช่วยซ้ำที่ช่วยได้ผู้ใหญ่เพิ่นก็ช่วยซ้ำที่ช่วยได้
เจ้า
จักปีแล้วก็เดี๋ยวนี้ จักปีแล้ว
ยังบ่อยากเลยลูกเอ้ย
ลืมฮะ
บ่
อืม
เออ
ลืม ปีกายเราเรามันเป็นยางปีนึงได้กว่าจะเป็นยาง
เออ
มันปีนี้ได้ปีกาย
เอาเด้อซะเด้อ
แล้วให้เนี่ย
เช้าบัดนี้ให้บัดนี้ ผู้ใดบัดนี้อวยพรให้ลูกให้เต้าและบัดอยู่ทางสหรัฐอเมริกาพุ่นต่างประเทศพุ่น
อืม
อวยชัยอวยพรให้เพิ่นแน่
ไว้น่ะมันให้
เว้าม่วนๆเด้อ
บุญเนาะ
โดย
ว้าวนะให้ได้บุญในทางให้จึงก็ได้บุญให้พรพ้นให้ให้
ให้พรเพิ่นแน่ให้พรเพิ่นแน่เอาเอาเอา
ให้ได้บุญในทางวันที่
เออเออเออให้พรเพิ่นแน่เพิ่นช่วยนี่เพิ่นช่วยนี่
เราทุกอย่าง ไว้พรพ้นผลชายนะไว้พรให้ได้บุญได้ยัง
เออเออ
งง ให้ได้บุญ
อยู่ดีมีแห้งมากมาตาโอ้ยให้ลูกเจ้า
เออที่ละ
หังนี่
ให้ได้ให้ไปช่างให้ขึ้นให้เกิน
ดี รักกันให้ให้มันเชียร์ขอ
ไปใช้อันตลอดปลอดภัย
โทษ เรา
สาธุสาธุจักเฮาอยู่บ่นี่จื้ออยู่บ่เฮานี่
ไปจื้อซ้ำ
ฮะ
ไปจื้อ
จื้อเฮาอยู่บ่
ไปจื้อซ้ำ
อยากเจอแน่เจอแน่
ไปจื้อเลย
ไผเนี่ยเจ้าว่าไผนี่
เชียร์ดาเชียร์ดา
จื้อไพ่เพื่อนว่าไพ่คิดจื้อไพ่ ไพ่คิดจะจื้อไพ่ เงาเงา
ยัง
ไพ่ไปจื้อนะจื้อนะบุไปจักชมวย
บอกว่าไหนบอกว่าไหน
ป่วยเลิศรู้จักว่า
ไอ้หมอโอ
เออ
เออ กดน้ำละปีนั่นเด้
้
เออ
มันให้เงินเด้เออทุกดูเออไอ้นี่นะเออเออเพื่อนทันละ
ผู้อีเดิดว่าซั่นเด้ เออสามีนาน่ะชื่อเดิดเด้อชื่อเฒ่าชื่อชื่ออันน่ะเก่าเพิ่นน่ะ
เออชาวมัญญาเออ เออชาวมัญญา
อืม
เออหาจือแล้ว
อืม
นี่เขาจือเขาไม่รู้เลยไฟว่ะ รถไฟจอดเขาไม่รู้เลย
อืมอืม
ก็อยู่ว่าว่าเขาจือไปจือแล้วโหเลย
เอาสู้ๆสู้ๆป้าแม่เอ้ยเจ้าก็คือกันเด้อขอบุญขอบคุณอันน่ะทางผู้ใหญ่เพิ่นแน่เพิ่นช่วยเนาะอ่า
เออเออ บอกขอบคุณด้วยให้ภูมิอันผู้ไปใช้ได้ให้ได้ให้ขึ้นให้เกินเด้อให้ได้ ไปให้เป็นไปทางอันตลอดปลอดภัยให้ได้เงินได้คำ ให้ดีไปแห้งให้ดีไปแห้ง
อ่
ได้
มันให้
า
ให้ให้มันให้เงินให้ได้เงินได้คำให้ให้
ยืน ไหนเจ้าดี
ไปใช้ให้ตลอดปลอดภัยให้ได้เงินได้ให้ได้
เด็กน้อยได้หลาย นะทุก
สา
สาธุเออเออ
ธุสาธุเนาะ เอาคือสีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เออ
ก็สิได้จบคลิปก่อนคลิปนี้เนาะเดี๋ยวคลิปสองเดี๋ยวสิ
เออ
ให้ทั้งทำให้เพิ่นลงไปเบิ่งว่าเฮาสิเจาะน้ำวางใด เนาะ
เออ
อ่าเลื่อนเจ้าฮอดไสเนาะ
ไปแต่ละฮอดพุ่นจะเฮ็ดทาง กว้าง
อืม
จะเฮ็ดทางแดง ได้ฮอดเจาะ
เอาตามที่ว่ามันอยู่ได้หั่นแหละกะว่ามันสิบ่ผิดบ้านผิดเมืองหั่นแหละ
อืม เออเออ
อ่าจะได้ซะเนาะ
อืม เปิดกว้างแล้วฮอดพุ่นแล้วฮอดพุ่นแล้ว
อืม อืม อืม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเฮ็ดทางแดงเดี๋ยวงับเขาพี่
อืม
อืม
เอาเอาเอาซ้ำเฮาเฮาเฮ็ดได้เนาะ
อืมอืม
อ่าเอาเอาพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้แหละทางบ่จิตเองก็สิได้จบคลิปก่อนเนาะ
เออ
ถือว่าดีใจนำเนาะทางแม่เฒ่าเพิ่นก็จักให้จักหัวเนาะ
เออเออ อืม
เครื่องของมานี่ก็ถือว่าหลายพอสมควรอยู่พุ่นแหละเดี๋ยวสิได้จบคลิปก่อน
เออ ดูแล
เอาอ่ามีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะ
อืม
ทางแม่เนาะ
เออ
ที่ว่าให้ทางบ่จิตเองเป็นสะพานบุญให้
เออดูเออ
ซื้อเครื่องซื้อของมาให้ทางแม่ตองยายตองเนาะ
เออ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 อยากจะ
อ่าขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการคิดเงินขอได้เงินคิดคำขอได้คำเด้อแม่เด้อ
อืมแหงอยู่ เออ คำได้เออไปได้ตลอดปลอดภัย
รวมถึงทางเอฟซี นำ เนาะ
เออ
อ่าสบายดี
อืม
สบายดีพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
อ่าโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
เออ